ฮัลโหลฮัลโหลโยเย่สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาส์วอยเรื่องของงานถักงานฝีมือ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีบด่วนนะคะ ก็เป็นคลิปงานพาราทิตของโรงพยาบาลศิริราชกันนะคะ ถ้ามีโอกาสขวัญก็จะไปเดินเที่ยวให้ดูกันนะ ถ้ามีโอกาสนะคะ โอเค คลิปนี้เราจะมาทำดอกไม้ตกแต่งบนหัวโทโทโร่แบบนี้กันนะคะ ไปค่ะ มาค่ะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์กัน เศษไหมพรม สี่พลายนะคะ แล้วก็หัวเข็ม crochet เบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ แล้วก็เข็มเย็บไหมพรม แล้วก็ตัวตกแต่งก็คือ เอ่อ เนี่ยค่ะ ลูกปัดนะคะ อาจจะไม่เห็นเนาะ ก็เดี๋ยวจะเลือกสีให้เห็นแล้วกันนะคะ ก็ขนาดประมาณแปดมิลโดยประมาณ ว่าแล้วก็ไปลงมือถักดอกไม้ตกแต่งโทโทโร่กันค่ะ ไม่แน่ใจเห็นไหมเอ่ย โอเค ต้องขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าโต๊ะรกไปบ้างนะคะ ออเดอร์เก่าขวัญด้วยอะไรด้วย โอเค เราจะเหลือปลายไหมไว้สักประมาณโดยประมาณสักนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะคะ คล้องห่วงเป็นวงกลมกับหัวกับด้านแบบนี้เสร็จแล้วก็เกี่ยวไหมค่ะ โอเค ขึ้นเชือกกระตุกเพื่อล็อกให้ห่วงเขาอยู่กับที่นะคะ จากนั้นแล้วโซ่หนึ่งโซ่ อีกสองอ่ะ รวมตัวขึ้นด้วยทั้งหมดเป็นสามโซ่นะคะ พันหัวเข็ม จิ้มลงในห่วงนะคะ เราจะถักกลีบดอกไปทั้งหมดห้ากลีบ ยืดหัวเข็มเขาปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สองก็คือการถักตัว F นั่นเอง ดูซ้ำอีกทีนะคะ พันหัวเข็มเกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สอง โอเค จากนั้นแล้วเราก็ทำขอบของกลีบอีกด้านหนึ่ง โซ่หนึ่ง โซ่สอง จิ้มเข้ามาในห่วงค่ะ เกี่ยว ให้ได้สองห่วงบนไม้พันปลายไหมนะคะ แล้วเราก็รวบก็คือการถัก X กลีบที่หนึ่งนะคะ ดูคันอีกทีนะคะ โซ่หนึ่ง โซ่สองต่อจากตัว X ขึ้นมา จากนั้นพันหัวเข็มนะคะ ไหมค่อนข้างฟูเพราะว่าเป็นไหมที่ใช้งานผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะ โอเค ขึ้นโซ่สองเป็นขอบของกลีบดอกไม้แล้ว พันหัวเข็ม ถักตัว F ค่ะ หรือพอหนึ่งคอนั่นเองนะคะ ยืดหัวเข็มให้เท่ากับตัวโซ่ ปลดครั้งที่หนึ่ง พันหัวเข็มใหม่ ปลดครั้งที่สอง พันหัวเข็ม ทำหลักที่สองนะคะ ตัว F ตัวที่สอง หนึ่งครั้ง สองครั้ง โอเค จากนั้นแล้วเราก็ใส่ขอบหนึ่ง สองทำโซ่นะคะ โซ่สองครั้ง ใส่เข้าไปในห่วง เกี่ยว แล้วก็ถักด้วยตัว X นะคะ พยายามดึงเท่าที่ดึงได้นะ ดึงปลายที่เราทิ้งไว้นะคะ ให้เขาห่อเข้ามานิดนึง จากนั้นแล้วนะคะ ก็ มาจิ้มตัวฐานทำตัว C นั่นเอง ชึบ เพื่อจบชิ้นงานหรือจบแถว ตรงนี้เราจะเปลี่ยนสีใหม่ก็ได้เต็มเส้นนะ อย่า พาดกลางกึ่งกึ่งกลางนะจ๊ะ อ่ะ โอเค จากนั้นแล้ว X ค่ะ ต่อไปโซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า ทำเร็วไปขออภัยนะคะ ตรงหัวมุมตรงนี้เขามีตัวฟันเฟืองอยู่ ปรับช้าปรับเร็วได้ อ่ะ แทงกลางหลักที่ สามนะคะ ฟึบ เอาออกให้หมด โอเค จากนั้นแล้วก็ถักตัว X ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ โซ่ห้าเขามาโผล่ด้านหน้านะคะ ก็คือเกี่ยวเฉพาะเส้นด้านหลังนะคะ สองเส้นเพื่อให้เขามีความแข็งแรง ได้สองห่วงบนไม้ จากนั้นก็พันไหมแล้วก็ลูดออกก็คือการถัก X นั่นเอง โอเคค่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม โอเค นี่คือโครงของแถวที่สอง จากนั้นเราก็พลิกกลับค่ะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะ เวลาเราถักเราก็ถักเข้าไปในตัวโซ่ห่วงโซ่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักกลีบเลย เอฟ สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็โซ่หนึ่งโซ่สอง แล้วก็จิ้มตรงนี้นะคะตรงที่เราถัก X ไว้เมื่อตอนที่ เราทำโครงเขาอะค่ะ คือขวัญมองผ่านทางกล้องแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเห็นอ่ะเหมือนเดิมค่ะถัก X จากนั้นแล้วก็โซ่สอง เหมือนเดิมขอบของกลีบแล้วก็ทำในห่วงอีกสามตัว F แบบนี้ไปจนครบห้ากลีบค่ะก็ได้สองชั้นมาเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็เอาลูกปัดมาร้อยใส่ค่ะ
เรา
ไหมพรมร้อยลงเข็มจากนั้นแล้วนะคะเราก็ ลัดเลาะให้เข้ามาอยู่ตรงกลางของตัวกลีบ แบบนี้นะคะถ้ามือบังไปบ้างอะไรบ้างขออภัยเข้ามาตรงห่วงให้เขาอยู่ตรงนี้เลยนะคะระวังเศษไหม เด้งเข้ามาด้วย แล้วก็เอาไหมพรมเออลูกปัดค่ะ ร้อย โอเคก็วนอีกสักรอบหนึ่งก็เป็นอันเสร็จทำทั้งสองแบบค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับดอกไม้ตกแต่งโทโทโลถ้าใครเห็นว่าดีและมีประโยชน์นะคะก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะะตรงนี้อย่าลืมนะคะะถ้าเกิดว่าคิดว่าทำเร็วไปก็ปรับช้าปรับเร็วได้นะคะตรงฟันเฟืองตรงนั้นเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามบาย